ฟองลูกนี้ฟองยิงลูกนี้โอ้โหข้ามไปเยอะเหลือเกิน ตอนนี้ ระหว่างทีม DOC กับทีมตัวต่อนะครับผมมาแล้วนี้ ไปที่พี่บุญ DOC ในเสื้อสีน้ำเงิน แทนได้บอลอยู่ออกมาที่บอลบอลได้บอลทางขวาบอลจะเบิ้ลเร็วทีเบิ้ลให้ฟ้องเฉยเลยเอาไอ้พันเบิ้ลเร็วเหมือนกันโอ้โหอะไรวะเนี่ยรีบเบิ้ลไปไหนไปแล้วที่พี่บุญให้กับพี่โต้ง มาที่แทน ดึงบอลไว้แทนเล็งอยู่ไหลให้กับพี่โต้ง คืนแทนเรียบเอาครับให้กับไนท์จะพลิกไหนยังไปได้ไนท์ก็ชากไปแล้วนี้ไนท์แปลงไปอยู่ฝากเต้ไว้ตรงนี้คืนมาให้กับพี่โต้งพี่โต้งหลอกให้กับพี่บุญ ไหลไปเต้ลูกนี้ทางซ้ายล็อกไว้เข้ายิงลูกนี้โอ้โหเจมส์เซฟไม่ได้ ได้ไปลูกเตะมุมนะครับลูกนี้ DOC เต้จะเปิดเข้ามา เต้ยกข้ามมาเลยครับลูกนี้พี่บุญยิงสวนไปเลยโอ้โหเจมส์เอาละครับพี่พันจะโต้กลับแล้วช่วยใช้ความเร็วแทงทะลุช่องไปตรงนี้ติดพี่โต้ง เคลียร์บอลมาได้เข้าทางพี่บุญโอ้โหตรงนี้พี่บุญม้วนสองทีพี่บุญยังไปได้พี่บุญยังบังอยู่ให้กับแทนออกขวามาที่พี่โบเอ้ยพี่โต้ง ไหลให้กับบอลทางขวาแล้วบอลคืนพี่โต้งทีนึงพี่โต้งยกข้ามไปแล้วนี้โอ้โหเต้โล่งๆโอ้โหยิงแป๊กเฉยเลยโอ้โหนี่ น่าเสียดาย เจมส์ให้กับจ็อก จ็อกให้กับเอ็กซ์ตรงกลาง เอ็กซ์ขึ้นหลังให้กับพี่ต้อมยกข้ามไปเลยลูกนี้แทนพักเข่าไว้ก่อนให้กับพี่บุญ ไหลมากับเต้เต้ไหลออกขวามาบอลลูกนี้ยิงเรียบร้อยบอล สุดยอดนี่ฟอร์มดีเหมือนมีกำลังใจมา แล้วฟองขึ้นทางซ้าย ให้กับพี่ต้อม ไหลให้กับจ็อก จ็อกไหลให้กับฟองเบิร์นเร็วทีลูกนี้ให้จ็อกอีกทีหนึ่งไม่ทันลูกนี้แรงไปนิดเดียว ไหลให้กับพี่โต้ง โต้งมาพี่บุญคืนพี่โต้งไปเลย ขวามาที่ไนท์ เบิร์นคืนพี่โต้งไปอีกทีหนึ่งตรงนี้เอาละครับพี่โต้งไงพี่โต้งไหลเข้ากลางมาเอาติดเอ็ก ยกไปให้กับจ็อกลูกนี้ไหลเข้ากลางมาไม่มีใครลูกนี้โอ้โหเอาละครับตรงนี้พี่ต้อมเคลียร์ไปก่อนเลยตรงนี้ ลูกหลุดออกไปถึงข้างหลังเลย ออกข้างไปลูกนี้เป็นลูกเตะเข้ามา มาแล้วครับลูกนี้ให้กับ แทน ให้กับเอาไหนเบิร์นเร็วทีสวยตรงนี้ พี่โต้งส่งให้พี่ตั้มเฉยเลยคือให้พี่ตั้มน่าจะมาไม่อยู่อะไรวะเนี่ยโอ้โหไหลมาตรงกลางโล่งๆลูกนี้เรียบร้อยไนซ์ DOC ขึ้นนำไปแล้ว2-0ตรงนี้ จากไหนมาดูที่2มาแล้วนี่เอาแล้วครับตรงนี้ตัวต่อต้องเร่งแล้วพี่ต้อมไหลทะลุช่องมาให้เอ็กให้กับจ็อกลูกนี้จ็อกยิงด้วยขวาลูกนี้ชนเสาโอ้โหนุกเซฟด้วยสายตาแล้วนี่ พี่ต้อมเบิร์นเร็วติดไหนพักเข่าทีนึงพี่ต้อมเคลียร์ออกไปก่อนเลย บอลจะเตะเข้ามาบอลเข้ากลางให้พี่บุญ ไหลติดฟองอะไรฟองโตกลับฟองยังเตะไปติดพี่บุญทีนึงไหนให้กับเต้เต้ยังไงเต้ออกซ้ายพี่โต้งโอ้โห ยกข้ามคานไปเยอะเลยตรงนี้โอ้แฟนคลับพี่โต้งดูอยู่ป่ะครับเนี่ย โอ้โห ลูกนี้คนเดียวโล่งๆเจมเปิดตรงนี้พี่พันธ์จับบอลไว้ พี่พันธ์ไหลออกให้กับเอ็กไหลไปที่จ็อกจ็อกยังไงจ็อกเปิดเรียบร้อยฟองอีกแล้ว ไอ้หนุ่มกางเกงแดงเอาอีกแล้ว ไอ้หนุ่มกางเกงแดงแรงเหลือเกิน ไล่มาแล้ว1-2เต้บอกขอยิงหน่อยขอลองหน่อยตรงนี้ เต้ ยิงลูกนี้เจมปัดไปได้เข้าทางพี่ตั้มเตียงออกขวาไปเลย เอาละไปแล้วที่จ็อกไหลให้กับพี่พันธ์เอ้ยพี่พันธ์เอ้ยต่อส้นแล้วเล่น ลวดลายเยอะเลยตัวนี้ลวดลายเยอะ นกให้กับบอลได้มาทางขวา คืนแทนไปก่อนตรงนี้แทนไหลให้กับพี่บุญ เลี้ยงไปก่อนคืนกับแทนเบิร์เร็วทีให้กับไนท์ ออกซ้ายไปแล้วพี่โต้งเบิร์เร็วทีตรงนี้ออกหลังไปเลยโอ้โหตรงนี้ เจมส์บอกส่งสัญญาณแล้วส่งยกไปแล้วเจมยกมาบอลบ่งไว้ได้ตรงนี้พี่ตั้มบอกใหญ่กว่าพี่ตั้มยังไม่เข้าเตะตัดบอลไม่ได้ก่อน เตะให้กับพี่บุญต่อไปทางพี่โต้งแตะเข้ากลางไหลมาพี่บุญโดนพี่บุญลงไปนอนตรงนี้โอ้โหมีการขัดขาเกิดขึ้น คืนไปเลยคืนไปเลย แต่ถ้าเข้าเอานะคืนลูกนี้เฮ้ยหวานเจี๊ยบ ไปแล้วแทนกระชากแล้วเลี้ยงขึ้นมาแล้วให้กับพี่บุญไหลให้เต้ ลองเพื่อนอยู่เต้ดึงจังหวะอยู่ออกให้กับบอลได้มาทางขวาบอลไหลไปไหนล็อกเปิดโอ้โหผ่านหน้าประตูไปเลยวันนี้พี่โต้งไม่ทันตรงนี้ตกใจ ลูกหลุดมาได้ไง จอกให้กับพี่ต้อม หาไหลให้กับจ็อกลูกนี้ จ็อก ให้กับฟรอง ไหลไปลูกนี้ให้กับพี่พันธ์เอาละพี่พันธ์คืนเอ็กจับบอลไว้ เอ็กยิงด้วยขวาไอ้ที่ยิงก็ส่งเนี่ย พี่ตามใจบอลแล้วออกขวาไปที่ฟอง ฟองยกทะลุไปให้จ๊อกแตะลูกนี้ยังติดแทนนิดนึงเอาละคืนหลังมาปล่อยพี่ตั้มยิงเลยลูกนี้โอ้โหนุกบอก ไม่ปล่อยลูกนี้ไม่ได้ซื้อเบียร์ให้ มาแล้ว บอลเอาแล้วมาที่ไหนออกขึ้นทางขวาไหนเข้ากลางให้แทน ไหลทะลุช่องไปให้เต้ลูกนี้โอ้โหนี่เต้แปะให้ไหนยิงโอ้โห ทางเสานิดเดียวโอ้ยสวยงามเหลือเกินลูกนี้ เจมให้กับพี่ต้อม ไหลไปที่จ๊อก จ๊อกจะกระชากจ๊อกเติมใจมาติดไหนหนึ่งจ๊อกดึงบอลไว้จ๊อกไหลให้กับฟองฟองจะไปติดพี่โต้งเอาละครับพี่โต้งโต้งกลับแล้วพี่โต้งออกขวามาที่บอลบอลเบิร์นเร็วที่ ไปที่พี่บุญล็อกเข้าขวาพี่บุญดึงบอลไว้ แตะอยู่ให้กับบอลบอลเบิ้ลเร็วติดพี่ต้อมนิดหนึ่งอ่ะพี่ต้อมตัดบอลไม่ได้พี่ต้อมไหลให้กับจ๊อกเอาละครับจ๊อกนี้จ๊อกไหลข้ามมาถึงฟองเลยฟองเปิดลูกนี้โอ้ย้อนหลังไปนิดเดียว พี่โต้งลูกนี้ ไหลให้กับไนท์ ไนท์คือหลังเลยพี่โต้ง มาที่พี่บุญ ขอบอลไว้ตรงนี้ มาให้กับพี่โต้งไขว้ไปให้ใครไม่รู้นี่ไม่มีคน นกเตะมาให้กับพี่บุญทีนึง พี่บุญไปแล้วพี่บุญหุกเคียกอยู่พี่บุญยังไปได้ ไหลมาให้กับไนท์พี่ตั้มตัดบอลไม่ได้ตรงนี้ให้กับจานพันเอ้ยสองคนทำอะไรแล้วเนี่ยไปแล้วนี้จ๊อกเตะไปติดแทนเอาแล้วจานพันยังแย่งได้ ไหลให้กับฟองจะแตะโอ้โหอย่าไปนิดนึงเข้าทางจ๊อกเอ้ยได้พี่พันไหลโอ้นี่ผ่านประตูไปเฉยเลย มาไหนมาที่บอลขึ้นหลังไปที่ไหน ไหนให้กับแทนตรงนี้เอาแล้วบี้แล้วแทนพลิกได้ติดพี่ต้อมเอาเข้าทางจันพันจับมาไม่อยู่นี่โอ้นิดเดียว ไหนออกขวามาสองจะสกัดตรงนี้หลอก ออกไปเลย พี่ต้อมได้บอลอยู่นี่ เอ้ยพี่ต้อมบอกลังเลอยู่ พี่ต้อมยกเลยลูกนี้พันมงเช็ดตรงนี้โอ้โหออกหลังไปเลย นกไหลกับพี่บุญ ล็อกเข้ามาแล้วพี่บุญไหลออกซ้ายไปที่เต้ เต้แตะไปติดพี่ต้อมอยู่พี่ต้อมบังไว้พี่ต้อมยังติดเป็นเต้เอาคืนได้ ผูกคิกไปตรงนี้เต้ไหลมาตรงกลางโดยิงวืดตรงนี้ไหนโอ้โห ไหลมาบอลยิงตรงนี้โอ้โหฉลับ ฟองออกไปเลย นายจะเตะเข้าไปลูกนี้เตะมุมเตะเล่นสั้นกับเต้ เตะอัดตูดฟ้องไปเลยลูกนี้เห็นกางเกงแดงเหลือเกิน เตะเลยเตะอีกรอบนึง เตะไหลไปลูกนี้เอาชุลมุน บอลอะไรวะเนี่ยมองไม่ทันชุลมุนฟ้องเตะอัดกันอยู่อะไรวะเนี่ยลูกยังไม่ออกฟ้องดีดลูกนี้เตะออกข้างไป10 วิสุดท้าย ยกไปแล้วครับฟ้องลูกนี้แทนสกัดออกข้างไปจะหมดเวลาแล้ว10 วิสุดท้ายแล้ว เอกจะเตะแล้วลูกนี้เอกเตะเข้าไป เอกเปิดฟ้องโอ้โหกระโดดมงลูกนี้ถากเสาไปเฉยเลยลูกนี้ หมดเวลา
Thank you for watching.
ตัวต่ออยู่ต่อ
Subscribe to my channel.
บอลลูกหนึ่ง